ในจักรวาลแห่งพลังงานทุกสิ่งคือความถี่ ความปรารถนาของเราจึงไม่ใช่แค่ความคิด แต่มันคือพลัง พลังที่สามารถเคลื่อนจักรวาลทั้งระบบให้สอดรับ เราไม่ได้เป็นเพียงผู้เฝ้ารอแต่คือผู้ดึงดูดอย่างรู้ตัว เมื่อเราจูนใจตรงกับสิ่งที่ต้องการ สิ่งนั้นก็เริ่มเดินทางมาหาเรา การดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์ มันคือวิทยาศาสตร์ของจิตวิญญาณ คือการปลุกพลังของความรู้สึกความตั้งใจและความจริงภายใน คือการรวมตัวของความเชื่อความไว้วางใจและความถี่พลังงาน ไม่ใช่แค่การอยากได้ แต่คือการเป็นสิ่งนั้นก่อนที่มันจะปรากฏ จักรวาลไม่ให้ในสิ่งที่เราขอ แต่ให้ในสิ่งที่เราพร้อมเป็น จุดเริ่มต้นของทุกการดึงดูด ไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือพลังงานของเราในตอนนี้เดี๋ยวนี้ คุณไม่ได้ดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการ คุณดึงดูดในสิ่งที่คุณเป็น ดังนั้นจงถามตัวเองอย่างลึกซึ้งว่า ฉันกำลังส่งพลังงานแบบไหนออกไป เพราะคำตอบนั้น คือสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมา หากคุณพร้อมเปิดใจและจูนพลังให้ตรง หากคุณไม่ใช่แค่ผู้ปรารถนาแต่กลายเป็นผู้ตื่นรู้ คุณจะไม่แค่ดึงดูดสิ่งที่ต้องการ แต่จะดึงดูดในระดับของจิตที่สูงขึ้น ไม่ใช่แค่ได้ในสิ่งที่อยากได้ แต่ได้ในสิ่งที่ใช่กับวิญญาณ และนั่นแหละคือของขวัญที่แท้จริงจากจักรวาล ข้อที่ 1 คุณต้องชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลไม่ตอบสนองต่อความลังเลหรือความสับสน ถ้าคุณไม่ชัด พลังงานของคุณก็ไม่ชัด สิ่งที่คุณส่งออกไปจึงกระจัดกระจายและผลลัพธ์ก็กระจัดกระจาย การดึงดูดเริ่มจากความแน่วแน่ในใจ ไม่ใช่ความอยากแบบลอยๆ เมื่อคุณชัดเจนจักรวาลก็เริ่มเดินหมากตอบกลับทันที การชัดเจนไม่ใช่แค่การเขียนลิสต์สิ่งที่ต้องการ แต่คือการรู้สึกถึงมันล่วงหน้า เห็นมันในใจอย่างละเอียด สัมผัสมันด้วยหัวใจ ราวกับมันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ นี่คือการจูนคลื่นพลังงานให้สอดคล้องกับความจริงในระดับจักรวาล ไม่ใช่แค่ขอ แต่เป็นการสร้างช่องทางให้พลังงานไหลเข้ามาได้ หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งที่ขอไม่เคยมา เพราะลึกๆแล้ว พวกเขาไม่เคยแน่ใจจริงๆว่าต้องการมันหรือไม่ บางคนอยากได้เพราะคนอื่นมี บางคนกลัวว่าจะไม่มี แต่จักรวาลตอบสนองต่อพลังงานจริงไม่ใช่พลังงานกลัว ยิ่งคุณซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมากเท่าไหร่ พลังดึงดูดยิ่งบริสุทธิ์ ดังนั้นก่อนจะเริ่มดึงดูด กลับมาถามใจตัวเอง สิ่งที่คุณต้องการนั้น ใช่ของแท้จากจิตคุณจริงไหม หรือเป็นเพียงเปลือกที่โลกบอกว่าควรต้องมี เมื่อคุณรู้จักความต้องการที่แท้ ทุกพลังงานจะรวมตัว และสิ่งนั้นจะเริ่มเดินทางสู่คุณ ในเวลาที่ใช่ที่สุด ข้อที่ 2 คุณต้องเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ คุณไม่อาจดึงดูดความรัก หากจิตใจเต็มไปด้วยความกลัว ไม่อาจดึงดูดความมั่งคั่ง หากภายในยังรู้สึกขาดแคลน ทุกสิ่งที่คุณอยากได้ ต้องเริ่มจากการเป็นคลื่นเดียวกันกับมัน ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่คือการเป็นจากภายใน คุณต้องเป็น ก่อนที่จะได้มันจริง การเป็นในที่นี้ คือการใช้ชีวิตราวกับสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่การแกล้ง แต่คือการซึมซับและใช้ชีวิตด้วยความถี่เดียวกัน คุณอยากดึงดูดพลังบวกหรือเปล่า ก็จงเป็นพลังบวกให้โลกก่อน อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี ก็จงรักตัวเองก่อนให้เต็ม เพราะคุณดึงดูดไม่ใช่ในสิ่งที่อยาก แต่ในสิ่งที่คุณเป็น จักรวาลคือกระจกสะท้อนที่ซื่อตรงที่สุด มันสะท้อนพลังงานที่คุณส่งออกไป ไม่ใช่คำพูดของคุณ ถ้าคุณบอกว่ารักตัวเอง แต่ยังวิจารณ์ตัวเองทุกวัน พลังงานที่สะท้อนกลับมาคือความสงสัยและความเจ็บปวด แต่ถ้าคุณยืนหยัดในคุณค่า พลังงานนั้นจะกลับมาแบบทวีคูณ ดังนั้น อย่ารอให้สิ่งที่ต้องการมาถึงก่อน จงเริ่มเป็นคนแบบที่มีสิ่งนั้นอยู่แล้ว เริ่มรู้สึกอย่างคนที่สมหวังแล้ว แล้วจักรวาลจะเปลี่ยนทิศให้ชีวิตคุณทั้งหมด เพราะคุณไม่ได้แค่ขอ แต่คุณกลายเป็นมันแล้วจริงๆ ข้อที่ 3 คุณต้องปล่อยพลังงานของความขาด พลังของความขาด คือพลังงานที่ต้านการดึงดูดโดยตรง เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มี คุณก็ยืนยันกับจักรวาลว่าคุณไม่มี และจักรวาลจะสะท้อนพลังนั้นกลับมาให้คุณ นี่คือกับดักพลังงานที่หลายคนไม่รู้ตัว ยิ่งอยากได้ ยิ่งรู้สึกไม่มี ยิ่งไม่ได้ การเปลี่ยนจุดดึงดูดไม่ใช่การเพิกเฉยความจริง แต่คือการไม่ยึดติดกับมันในระดับพลังงาน คุณสามารถตระหนักว่ายังไม่มี แต่ไม่ต้องกลัวมัน สามารถอยากได้ แต่ไม่ต้องโหยหา นี่คือความสมดุลระหว่างความตั้งใจและการปล่อยวาง เมื่อคุณหยุดย้ำว่าตัวเองยังขาด คุณจะเริ่มเห็นประตูที่ซ่อนอยู่ในปัจจุบัน คุณจะเห็นพลังงานใหม่ๆที่เคยถูกบังด้วยความกังวล จักรวาลเคลื่อนตามพลังของความเต็ม ไม่ใช่ความขาด ยิ่งคุณขอบคุณในสิ่งที่มี คุณยิ่งเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามา ลองเปลี่ยนจากคำว่าเมื่อไหร่จะได้ เป็นดีใจที่ได้แล้ว จากขอให้มี เป็นขอบคุณที่มีอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่การโกหกตัวเอง แต่มันคือการเปลี่ยนภาษาพลังงาน เพราะจักรวาลไม่ฟังคำพูด แต่มันตอบสนองต่อความรู้สึก และเมื่อคุณรู้สึกเต็ม คุณก็จะเต็มจริงในที่สุด ข้อที่ 4 คุณต้องเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้น การดึงดูดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าลึกๆแล้วคุณไม่เชื่อว่าคุณคู่ควร เพราะพลังของความไม่คู่ควรคือกำแพงที่หนาที่สุด คุณอาจบอกว่า ฉันอยากมีแต่จิตลึกๆกลับกระซิบว่า ฉันไม่สมควรได้ นั่นแหละคือความขัดแย้งในพลังงานที่ทำให้สิ่งดีๆไม่สามารถเข้ามา เพราะคุณยังไม่เปิดรับมันจากระดับความรู้สึก คุณต้องปลดปล่อยความเชื่อเก่า ที่บอกว่าคุณยังไม่ดีพอ ความรักไม่ใช่รางวัล ความมั่งคั่งไม่ใช่ของสงวน สุขภาพดี ความสุขและความสำเร็จ คือสิ่งที่คุณมีสิทธิ์เต็มร้อย ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แบบ แต่เพราะคุณมีอยู่ จักรวาลไม่เลือกคน มันเลือกพลังงานที่เปิดรับ ลองถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันกลัวที่จะได้มันจริงๆไหม บางครั้งความกลัวนั้นซ่อนในรูปแบบของความลังเล บางครั้งมันมาในรูปของการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะลึกๆแล้วคุณยังไม่เชื่อว่าคุณมีคุณค่ามากพอ เพียงแค่คุณต้องยอมรับมัน เมื่อคุณเริ่มพูดกับตัวเองใหม่ว่าฉันคู่ควร พลังงานของคุณจะเปลี่ยนอย่างลึกและเงียบ และจักรวาลจะไม่ลังเล ที่จะส่งสิ่งนั้นกลับมาให้คุณ เพราะคุณไม่ใช่แค่ผู้ขอ แต่เป็นผู้เปิดแขนรับสิ่งนั้นอย่างมั่นใจ การดึงดูดจึงเริ่มจากการยอมรับคุณค่าของตัวเองก่อนเสมอ ข้อที่ 5 คุณต้องไว้วางใจในกระบวนการของจักรวาล การดึงดูดไม่ใช่การควบคุม แต่คือการปล่อยและไว้วางใจ หลายคนส่งคำขอออกไป แล้วรีบหันมามองนาฬิกาทันที แต่จักรวาลไม่ได้ทำงานตามเวลาของมนุษย์ มันทำงานตามความพร้อมของพลังงาน และมันจะให้ เมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ความไว้วางใจคือสนามพลังที่ทรงพลังมาก มันสื่อสารกับจักรวาลว่า ฉันไม่ต้องรู้วิธี ฉันแค่เชื่อว่ามันจะเกิด นั่นแหละคือพลังที่สะเทือนระดับจิตวิญญาณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการสร้างความจริงใหม่นี้ คุณอยู่กับทั้งจักรวาล ที่กำลังเคลื่อนมาเพื่อช่วยคุณ ระหว่างที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ อย่าหวั่นไหว เพราะการที่คุณไม่เห็น ไม่ได้แปลว่ามันไม่มี เหมือนรากไม้ที่เติบโตใต้ดินก่อนดอกไม้จะผลิบาน ความเปลี่ยนแปลงที่แท้ มักเกิดในมิติที่เงียบและลึกก่อนเสมอ คุณเพียงแค่เดินไปต่อ อย่างรู้ตัวและมั่นใจ จำไว้ว่าพลังงานของคุณคือผู้เร่งปาฏิหาริย์ ไม่ต้องเฝ้ามองนาฬิกา แต่ให้เฝ้ามองจิตของตัวเอง เพราะเมื่อคุณนิ่งและเปิดใจ จักรวาลจะเปิดประตูให้ และคุณจะรู้ว่า สิ่งที่คุณต้องการไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอจังหวะที่คุณพร้อมจริงๆเท่านั้นเอง ข้อที่ 6 คุณต้องเปลี่ยนจากผู้ขอเป็นผู้สร้าง ที่สุดของพลังดึงดูดไม่ใช่แค่การขอแล้วรอ แต่มันคือการเป็นผู้สร้างความจริงใหม่อย่างมีพลัง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อภาวนาอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อประกาศพลังของคุณสู่จักรวาล คุณคือผู้สร้างความจริงของตัวเองในทุกลมหายใจ การเป็นผู้สร้าง คือการลงมือโดยไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม คือการก้าว แม้ยังไม่เห็นปลายทางชัด คือการพูดในสิ่งที่อยากเห็นราวกับมันเป็นจริงอยู่แล้ว คุณต้องสร้างจากภายใน ก่อนโลกภายนอกจะสะท้อนตาม เพราะพลังแห่งการสร้าง คือคลื่นที่ดึงดูดพลังทั้งหมดเข้าหากัน อย่ารอให้มีแรงบันดาลใจก่อนแล้วค่อยลงมือ เพราะการลงมือ คือสิ่งที่ปลุกแรงบันดาลใจ ทุกก้าวเล็กๆที่มาจากจิตตื่นรู้ คือการสื่อสารกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้ว แม้จะเป็นแค่ความคิดหนึ่ง การกระทำเล็กหนึ่ง แต่มันคือสัญญาณพลังงาน ที่มีอานุภาพเหลือเชื่อ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเฝ้าฝัน แต่เพื่อสร้างสิ่งที่คุณฝัน คุณคือผู้ร่วมสร้างความเป็นจริงกับจักรวาล ในทุกลมหายใจ คุณมีสิทธิ์เลือกความรู้สึกความคิดและการลงมือ และนั่นคือการสร้างสนามดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด คุณไม่ได้รอให้โลกเปลี่ยน คุณคือผู้เปลี่ยนโลกจากภายใน ทุกสิ่งที่คุณต้องการ อยู่ในพลังของคุณแล้ว หากคุณได้ฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้อย่างลึกซึ้งว่า คุณคือผู้ดึงดูดที่มีพลังยิ่งใหญ่ สิ่งที่คุณต้องการไม่ได้อยู่ไกล หรือซับซ้อน มันอยู่ในพลังงานที่คุณเลือกจะเป็นในแต่ละวัน และทุกการเปลี่ยนแปลงภายใน คือการเรียกสิ่งนั้นเข้ามา จักรวาลไม่เคยปิดประตูใส่คุณ แม้คุณจะหลงทาง มันเพียงรอให้คุณเปิดพลังที่แท้จริงในตัวเอง รอให้คุณเชื่อ ว่าคุณคู่ควรและสามารถเป็นผู้สร้างได้ เมื่อคุณก้าวข้ามความกลัว ความขาด ความไม่พอ คุณจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่คุณต้องการอยู่ใกล้กว่าที่คิด อย่ารอให้ภายนอกเปลี่ยนก่อน แล้วค่อยเชื่อ จงเริ่มเปลี่ยนพลังงานภายใน แล้วโลกจะเปลี่ยนตาม ทุกการสั่นไหวของหัวใจคุณ มีพลังมากกว่าที่คุณรู้ จงเลือกความจริง ความรัก และความกล้าที่จะเป็น แล้วจักรวาลจะตอบกลับคุณด้วยปาฏิหาริย์ที่สอดคล้องกัน คุณคือผู้ดึงดูด คุณคือผู้สร้าง คุณคือพลังของจักรวาล และในทุกก้าว คุณกำลังเคลื่อนเข้าใกล้สิ่งที่รอคุณอยู่ ไม่ใช่ด้วยความพยายาม แต่ด้วยพลังแห่งความตื่นรู้ ไม่ใช่ด้วยการควบคุม แต่ด้วยการไว้วางใจ ทุกสิ่งที่คุณต้องการกำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว